อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์ที่สดใสครับ ช่วงนี้มีฝนตกบ่อย นอกจากดูแลผลผลิตในสวนและแปลงแล้ว พี่น้องเกษตรกรควรดูแลสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงด้วยนะครับ และวันนี้เรื่องเล่าข่าวเกษตรก็มีกิจกรรมดีๆของกรมวิชาการเกษตรมาฝากกันเช่นเคยครับ ไปติดตามกันเลยครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายสมชายชาญณรงค์กุล อธิบดีกรมวิชาการเกษตร เป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นต่อเนื่อง สี่ วัน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงแรม แอมบาสเดอร์ซิตี้ จอมเทียน จังหวัดชลบุรี โดยในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ให้เกียรติเป็นประธานพิธีมอบรางวัล ผลงานวิจัยดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งในปีนี้มีผลงานวิจัยที่ได้รับรางวัลมากถึง สิบห้า ผลงาน นอกจากนี้ยังให้เกียรติมอบโล่พร้อมเกียรติบัตรให้แก่เกษตรกรดีเด่น แปลง จี เอ พี และเกษตรกรดีเด่น แปลงอินทรีย์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวมไปถึงผู้ประกอบการโรงงานดีเด่น จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อีกด้วย
ผมอยากเรียนท่านว่าวันนี้เนี่ยกระทรวงเกษตรมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องการผลิตสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพนะเรามีนโยบายเรื่องของการลดต้นทุนและเพิ่มโอกาสในการแข่งขัน สิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะทำให้ได้ตามนโยบายอย่างนี้เนี่ย งานวิจัยต้องมาสนับสนุน งานวิจัยต้องมาทำให้การผลิตสินค้าเกษตรนั้นเนี่ยใช้พื้นที่ให้น้อยลง ต้นทุนต้องต่ำ แล้วก็สามารถเพิ่มผลผลิตรวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพของสินค้าเกษตรนี้ได้ ฉะนั้นวันนี้ผมให้กำลังใจกับนักวิจัยเต็มที่นะครับ แล้วก็สนับสนุนการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับ แล้วก็มีความภาคภูมิใจสำหรับนักวิจัยไทยนะครับ ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าหากว่าเราขาดการวิจัยเนี่ยเราจะพัฒนาสินค้าเกษตรไม่ได้เลยครับ
การประชุมวิชาการนี้เป็นกิจกรรมที่กรมวิชาการเกษตรจัดขึ้นทุกๆปี เพื่อให้ผู้บริหาร ผู้เชี่ยวชาญ และนักวิจัยของกรมวิชาการเกษตร ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคกว่า หนึ่งพัน คน ได้รับทราบถึงความก้าวหน้าเกี่ยวกับผลงานวิจัยดีเด่น ของหน่วยงานภายใต้สังกัดกรมวิชาการเกษตร เพื่อให้นักวิจัยได้นำไปใช้เป็นแนวทางในการพัฒนา และเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานภายในหน่วยงานต่อไป
การวิจัยปีนี้เนี่ยมีจุดหลักๆ คือเราต้องการให้เกิดผลงานวิจัยที่มีคุณภาพ จุดเน้นก็คือต้องเป็นผลงานวิจัยที่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ และเป็นงานวิจัยที่ใช้ประโยชน์ได้ทันที เราจะส่งต่อให้กับ ผู้ประกอบการที่สนใจ ส่งต่อให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ นั่นคือผลสรุปของงานวิจัยที่ต้องการให้เกิดในการสัมมนาวิชาการครั้งนี้ครับ
การประชุมวิชาการประจำปีนั้น ถือเป็นการเปิดโอกาสให้นักวิจัย ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ เพื่อเป็นการเพิ่มเครือข่ายในการทำงานวิจัยแบบบูรณาการ ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนางานวิจัยด้านการเกษตรได้ต่อไปในอนาคต และองค์ความรู้เหล่านี้ก็จะถูกถ่ายทอดสู่พี่น้องเกษตรกร ให้สามารถพัฒนาผลผลิตของตนเองได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าในช่วงงานวิจัยสู่ไร่นาที่นำเสนอการพัฒนาวิธีการตรวจคัดกรองสายพันธุ์พืชดัดแปรพันธุกรรมคือพืชชนิดใดระหว่างข้อหนึ่งแตงโมหรือข้อสองมะละกอ ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมาอย่างรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรกลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรมกรมวิชาการเกษตรเขตจตุจักรกรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ถามว่าเทคโนโลยีที่นำมาใช้ป้องกันแมลงวันผลไม้จากชมพู่คืออะไรคำตอบก็คือข้อหนึ่งเทคโนโลยีการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสานหรือ ไอ พี เอ็ม นั่นเองครับ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีสองท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ สำหรับผู้โชคดีห้าท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละหนึ่งเล่มมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คุณผู้ชมคะประโยชน์ที่จะได้รับจากงานวิจัยการพัฒนาวิธีการตรวจคัดกรองสายพันธุ์มะละกอดัดแปรพันธุกรรมก็คือเราสามารถใช้ตรวจสอบความบริสุทธิ์ของเชื้อพันธุ์มะละกอได้นะคะนั่นหมายความว่าก็จะสามารถป้องกันการปนเปื้อนของมะละกอดัดแปรพันธุกรรมขณะเดียวกันค่ะเรายังใช้เป็นข้อมูลในการคุ้มครองพันธุ์พืชกรณีที่เกิดข้อพิพาททางกฎหมายด้วยนะคะและตอนนี้ก็มีการวิจัยพัฒนาต่อยอดชุดตรวจสอบที่จะสามารถทำงานได้รวดเร็วง่ายดายแล้วก็สะดวกมากๆนะคะใช้เวลาเพียงสิบนาทีก็สามารถรู้ผลการตรวจสอบได้แล้วซึ่งอีกไม่เกินสองปีก็จะสามารถใช้งานได้ทั้งหมดนี้คือการทำงานของนักวิจัยจากกรมวิชาการเกษตรในการพัฒนาต่อยอดงานวิจัยต่างๆเพื่อประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรับชมรายการได้ทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้แนนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเรา จะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง